กูไม่ได้หยิกหัวนมมึง กูขอจี่หำมึงแล้วกัน ไอ้หนู เออ
Kazuya Mishima.
เป้าหมายที่สอง
Get ready for the next battle.
สวย สวย กูจะหยิกหัวนมมึง <laughs> ขอหยิกหัวนมมาใครครับ สวย โชว์หัวนมแบบนี้สวยเลย
Fight.
หยิกหัวนม โดน พยายามไม่ทัน เล่นทีเอาใหญ่ เล่นทีเอาใหญ่ ไอ้เจ้าไม่ทัน เอ้ย ขอยิงคนนมหน่อยก็ไม่ได้ ยิงคนนม ยิงคนนมยิงคนนม หยิกหยิก โดนโดน อ้อ โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย เอ้ยแม่งกูจะหยิกหัวนมแต่ไม่ได้หยิก จะหยิกหัวนมแต่ไม่ได้หยิก โอ้ยเชี่ยแม่งเผยทั้งศพขอโทษครับ หัวนม หัวนมมึงอะ หัวนมมึงอะ <laughs> สะใจแล้วได้หัวนมมึงอะ
どうしたんですか？
Ready for the next battle.
เจ๋งสตีฟ มึงเตรียมตัวเจ็บหัวนมได้เลย one two one two เฮ้สวยใส่ skill นี้เจ็บหัวนมแน่มึง ไอ้เช็คก็ผิด ขอจีหัวนมหน่อยก็ไม่ได้ เอ้ยไม่ <laughs> ได้จีหัวนมไปแล้ว เซ็งเลย กดผิดอ่ะ ขอร้องกูขอหยิกหัวนมมึงสักครั้งเถอะ ไม่รีบแชร์เตะกันเงี้ยนะ กูไม่ได้หยิกหัวนมมึงกูขอจีหำมึงแล้วกันไอ้หนู คือ อดทำลูกแล้วมึงอ่ะ หมัดมันจะหนักหรือ ทำหมันสดอ่ะรู้จักไหม โดนแน่มึง จี ไม่ตายเหรอ โอ้ยแม่งสูสีเกิน
You lose. I'm up for a rematch anytime.
มึงชนะได้เพราะกูเอาแต่จ้องจะยิงหัวนมมึงนะ
Get ready for the next battle.
สวย พี่ได้เวลาโดนยิงหัวนมแล้วพี่เอ๋ย
貴様
แม่งแต่งตัวได้ หน้าโดนหยิกมากมึง
すぐに理解することに。
ประชันพลัง
Fight.
หัวนมมึงอ่ะ ไอ้เหี้ยสะใจแล้วสะใจแล้ว โอ้ยโอ้ยเจ็บจัง เอ้ยกูจะหยิกขนม แม่ง ช่างมั้ย ไว้รอบหน้า เออหัวนมมึงอะเสร็จกู จ้าจ้า ฮ่า มึงกวนตีกันแล้วมึงซ้ำศพกูแบบนี้
Round 4. Fight.
เน็ตจ๋าเน็ต เน็ตจ๋า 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 เฮ้ย
KO.
<coughs>
Final round.
แค่กูไม่ตั้งใจหยิกหัวนมมึงกูก็ชนะมึงแล้วไอ้หนู เฮ้ย กูกะไม่ได้หยิกหัวนมมึงนะ เออ ไอ้กดผิด เฮ้ยอย่าแม่งไอ้เน็ต ครั้งได้สตีนมาก เออกระตุกซะเหี้ยเลยเน็ตเอ้ย
You win.
มึงว่ามึงจะทำคนแพ้เพราะเงี้ย <laughs> เชไม่ถอดเสื้อ เดี๋ยวกูยิงให้ทะลุเสื้อเลย
Round 1. Fight.
<laughs> พระเจ้าไม่น่าจะได้หยิกรอบนี้ เออได้หยิกเว้ย หัวนมมึงอ่ะ ไม่รีบใช้ แม่ง ไอ้เจ้า แม่งไม่ยอมปิดไม่ยอมปิดความหมายก็งี้
Round 2. Fight.
กดปิดไหม จะเล่นกับเวลาเหรอ อย่า เอ้า โดนแม่เรียกไปกรอกน้ำ หยิกขนม เป็นไงความรู้สึกโดนหยิกหัวนมอ่ะ ลุกไม่ขึ้น เฮ้ยเล่นที่เผลอ จิกขนมแม่งเลยกัน ถามจริง
Time up.
คืออะไร
Round
คือมีคนเรียกใช้ตอนกำลังลงแรงเหรอ โอเคมาแล้วไหม โอ้ สวยส่งกูกลับมาที่เดิมดีมาก จะ เลือดกูเหลือเท่านี้กูก็เอาชนะมึงได้
You win.
ซิโรล่าต่อนักยิงหัวนม เจ๋ง ทำหมันสดไอ้หนู
立場をわきまえろ。
ครึ่งหลอด ชิบหายอ้าประมาท <laughs> สมกับเป็นคู่สุดท้ายของวันนี้จริงๆ
그 뭐 필살기 같은 건
ทางทำกูอีก <laughs> เฮ้ยจะลืมไปไม่มีไอ้ไม่นะ ไม่มีอะไรแล้วก็ทำหมันสดแม่งเลย
立場をわきまえろ。
จิ้มเขาให้ไอ้เชี่ย
格が違うんだよ。
Round 3. Fight.
จ้า จ้า หัวนมมึงอ่ะเสร็จกูอยู่แล้ว อีกสักรอบมาหัวนมมึงอ่ะ เฮ้ยเตะถึงด้วย ไอ้ยะแม่งหลอกกูด้วย นั่นปะโถ
Round 4. Fight.
เอ้ย อ่ะเอาจริงให้จบเลยแล้วกัน หัวนมมึงอ่ะ เสร็จกู
You win.
二択の時間だ。屈服か、それとも死か。
ปิดสวยๆ